สวัสดีค่ะ แม่ตายสวีเดนค่ะ Katai Mom Story Sweden มื้อนี้แม่ตายมีเพลงอ่า ซึ่งซึ่งจากปลายปากกาแม่ก้อยนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคน คือกะลองบ่ได้ตรงคีย์ตรงเป๊ะตรงเดะเพิ่นหรอกพี่น้องเพิ่งหัดร้อง แต่ว่าอยากถ่ายทอดเพลงนี้แล้วก็อยากอยากลองเพลงนี้พี่น้องฟังไหมพี่น้องเพราะว่าเพลงนี้อืมเขาเอิ้นว่าหยังมันคือชีวิตสาวไทยในต่างแดนแห้งไหมพี่น้องเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องสำหรับคนไทยในต่างแดนคนไทยที่สู้ชีวิตคือจังแม่ตายไปฟังกันเลยนะคะ สิตกคีย์สิถืกคีย์ไปฟังกันเลยนะพี่น้องนะฝากไว้นะคะ มื้อนี้แม่ตายสิมาร้องเพลงที่เข้ากับชีวิตคนไทยในต่างแดนโดยเฉพาะแม่ตายให้พี่น้องฟังเด้อค่ะก็เป็นการ cover ครั้งแรกในชีวิตของแม่ตายพี่น้องอาจสิตกคีย์ไปแน่เด้อพี่น้องเด้อมาฟังกันค่ะ อาจสิพลาดอาจสิตกคีย์ จับมือถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทยเป็นห่วงเจ้าเดเป็นจังได้ คิดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นา หลายปีพันผ่านคิดฮอดเฮือนซานที่จากมาคิดฮอดท้องไร่และท้องนา คิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกล มันกลุ่มหัวใจน้ำตาตกในอยากให้ได้ยินคือเสียงสะอื้นคนไทยพลัดถิ่นทำมากินลำบากเหลือแสน บ่สำบายดอกชีวิตคนไทย ในต่างแดนมาโลดมาฟังสิเว้าแป้นแป้นคนอยากมีแฟนฟังไว้ให้ดี ชีวิตเฮานี้ถ้าบุญเฮามีสิพ่อคนรวยวาสนาสิหนุนช่วยโชคคอยอำนวยได้ดีดังฝัน ถ้าเฮ็ดดีไว้สิสมดังใจที่อยากพบผ่านอย่าได้เอาเปรียบซึ่งกันและกันอย่าสิหมายมันสิกอบสิโกย ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ดังใจคิดว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่ว่ามาก็เลยเปลี่ยนผัน คอยฮู้ซึ่งแล้วฝรั่งกะคนลำบากคือกัน ชีวิตเหน็ดเหนื่อยสู้การสู้งานเอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา โอ้ยพี่น้องร้องกะสิตกคีย์ในเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งแรกในการ cover เพลงของแม่ต่ายพี่น้อง อ่าเพลงนี้เข้ากับชีวิต เข้ากับชีวิตนี่แม่พี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดิพี่น้องเก้าสิบเก้าเลยก็ได้นอกจากยกไว้สำหรับคนที่เขาเจ้า ชีวิตเขาเจ้าโรยด้วยกลีบกุหลาบที่เขาเจ้ามีผัวรวยๆเนี่ยพี่น้องเออนั่นล่ะแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่มีผัวมนุษย์เงินเดือนคือแม่ต่ายก็คือตรงกับเพลงนี้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง กว่าสิได้มาเงินแต่ละบาทเหนื่อยแทบขาดใจแต่ก็ยินยอมอดออมไว้ส่งให้คนไกลได้อยู่ได้กิน ให้พ่อแม่สุขแม่ลูกสิทุกข์กะบ่ทวินแค่กำลังใจที่อยากได้ยินผู้หญิงดินดินคงมีแห่งใจ โอ้ยทั้งหลองทั้งกลมเบิงนี่พี่น้องกลมเบิงตอนพี่น้องเอ้ย สาวไทยคนนี้บ่เคยลืมตัวแกย้อนหนี้สินมันท่วมหัวภาระพันผัวต้องกินต้องจ่าย ยามมายืมเงินอย่าเครียดคอยเด้อถ้าบ่มีให้ทั้งนี้ก็แย่ทั้งใจและกายถ้าคอยสบายสิแจกฟรีฟรี ถ้าแม่นได้ดีมีเงินหลวงหลายคือไทยบ้านซาสิตั้งโรงทานแจกเงินเด้อค่ะบ่ต้องโทรมาให้เหนื่อยหัวใจ ถ้าแม่นคอยมีก็ให้เจ้าแล้วเว้าบ่อยากอายย้อนมันบ่มีนี่ก็เลยนายเบื่อสังกะตายเห็นหน้า ก็ยืม โอ้ยกราบขออภัยด้วยพี่น้องคันร้องบ่ตรงท่อนบ่ตรงคีย์พี่น้องเป็นการ cover เพลงครั้งแรกของแม่ต่ายนะพี่น้องฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแม่ต่ายไว้นะคะโอเคมานี้มื้อนี้แม่ต่ายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ